แม้แสงยามโพล้เพล้จะน้อยนะคะ แต่ว่าช่างภาพก็ยังสามารถถ่ายทอด detail ฉากหลัง และสีหน้าของพระสงฆ์ได้อย่างชัดเจนทำให้ภาพถ่ายจากกล้องฟิล์มค่ะ ชื่อว่าสมาธรรม ได้รับรางวัลจากหลายเวทีนะคะ ก็เป็นเครื่องการันตีฝีมือของชัยโรจน์ มหาดำรงกุล หากหลายปีที่ผ่านมาค่ะ ภาพถ่ายของฝีมือช่างภาพชั้นครูของเมืองไทยถูกเก็บไว้ในบ้านเท่านั้นเองทำให้เกรซ มหาดำรงกุลลูกสาวผุดไอเดียจัดงานแสดงผลงานเดี่ยวให้คุณพ่อนะคะ เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดในวัย 85 ปีค่ะ เป็นที่มาของนิทรรศการย้อนเวลาผ่านเลนส์ Traversing Through the Lens ซึ่งสำหรับครอบครัวนี่เป็นโอกาสที่ได้ฟังเรื่องราวหลังเลนส์ของพ่อ ร่วมกับเพื่อนๆในวงการบันเทิงนะคะ มาร่วมแสดงความยินดีกันเพียบเลยค่ะ
ไปช่วยรื้อภาพเนี่ยเราก็จะเห็นรูปเก่าๆใช่ไหมคะเก๊ก็เห็นตัวเองถ่ายกับเป็นรูปขาวดำกับ ดูเหมือนจะไม่ใช่คนธรรมดาเพราะหน้าตาดีอะไรอย่างเงี้ยทั้งโต๊ะเลย แต่ว่าภาพเนี้ยรู้สึกเด่นสุด เก๊ก็เลยถามคุณพ่อว่าคนนี้เป็นใคร เขาบอกอ๋อคนนี้เป็นบรูซลี คือแบบเอ้ยระดับปรมาจารย์อะไรอย่างเงี้ย เก๊ก็เลยเอาลงอินสตาแกรม ก็แล้วก็บางทีเราก็เจอภาพคนอื่น เราก็จะถ่ายแล้วก็ส่งให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีค่ะเป็นการย้อนอดีตด้วยกัน
เพิ่งมาได้เห็นผลงานพ่อเป็นครั้งแรกนี่แหละครับ ครั้งแรกเลย และก็ซึ่งเห็นหลายภาพมาก ๆ ซึ่งเราเห็นตามสื่อต่างๆ แต่เราไม่รู้ว่าใครเป็นคนถ่าย วันนี้ก็แบบได้เห็นว่าโอ้ที่แท้คือคุณพ่อพี่เกรซนี่เองเป็นคนถ่าย
สำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบภาพถ่ายสไตล์ Pictorial Art นะคะ ไปชมกันได้ในนิทรรศการนี้ค่ะ จัดขึ้นที่โมค่านะคะ ได้ถึงวันที่ 3 กรกฎาคมนี้ค่ะ พิพิธภัณฑ์ศิลปะไทยร่วมสมัยนะคะ